โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ถนนกินได้ เส้นทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน บ้านหัวตะพาน หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลแพรกศรีราชา อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท เป็นการขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และเพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความตระหนักในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู บำรุงรักษาพันธุ์พืช ตลอดจนทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ด้วยการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตหมู่บ้านตำบล ทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักการพึ่งพาตนเอง ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสามารถรับมือต่อสถานการณ์และวิกฤตการณ์ทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เช่นเดียวกับสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา กระทรวงมหาดไทย โดยกรมการพัฒนาชุมชน ได้น้อมนำแนวพระราชดำริดังกล่าว มาขยายผลต่อยอดเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกเพศทุกวัย ด้วยการสร้างคลังอาหารให้กับประชาชนในทุกครัวเรือน เพื่อให้ประชาชนมีภูมิคุ้มกันด้านคลังอาหาร ซึ่งสามารถขยายผลไปสู่การสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ประชาชน และเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักถึงความเสียสละ ความสามัคคี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ภายใต้การขับเคลื่อนกิจกรรมตามโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ถนนกินได้ เส้นทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน การขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว อำเภอสรรคบุรี โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสรรคบุรี ได้บูรณาการองค์ความรู้และความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั้ง เจ็ด ภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นส่วนของภาคราชการ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ภาคสื่อสารมวลชน ภาควิชาการ ภาคองค์กรศาสนา และภาคประชาสังคม เพื่อให้การขับเคลื่อนโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ถนนกินได้ เส้นทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน เกิดประโยชน์สูงสุดเป็นรูปธรรมและต่อเนื่องอย่างยั่งยืน เพื่อให้เกิดการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการสนับสนุนขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล กระทรวง และหน่วยงานต่างๆ ตามแนวทางขับเคลื่อนงานภาครัฐยุคใหม่ในปัจจุบัน อำเภอสรรคบุรี จึงได้นำโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ถนนกินได้ เส้นทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน บ้านหัวตะพาน หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลแพรกศรีราชา มาเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนโครงการ อำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สอง ห้าหกหก ในระดับตำบล ของตำบลแพรกศรีราชา ซึ่งขยายผลมาจากโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานตามแนวทางหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหาของประชาชนในพื้นที่อำเภอสรรคบุรีได้อย่างยั่งยืน ตามแนวทางบำบัดทุกข์บำรุงสุข